กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวLINE เกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง LAZY GAMER นะฮะ และนี่คือการเล่น เอส นะครับ เอสก็เป็นโมเดลของ
Okay.
ตัวแชมเปี้ยนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าแชมป์อะไร แต่เขาเคยแข่งกันแล้วก็เป็นโมเดลแชมป์แต่คนละ skill กันเลย skill ของแชมป์โหดกว่านะฮะ อ่ะ มาดูนะครับ skill ของ เอส นะ ตอนนี้เวล 30 แล้วนะครับ skill ที่ 1 เมื่อก่อสร้างนะครับ 33% อัปเกรดอาคารเพิ่ม 1 หลังนะครับ และค่าผ่านทางคูณ 2 เพิ่ม 3% ทุกครั้งที่ skill ไม่ทำงานนะครับ เมื่อตกพื้นที่ตัวเอง รับ marble 70% ของค่าก่อสร้าง skill ที่ 2 เมื่อก่อสร้าง landmark นะครับ โอกาส 80% สร้างหลุมดำ และเมื่อตกหลุมดำนะครับ 80% ย้ายไปยังพื้นที่ของเรานะครับผม อ๋อ อันนี้ตก land แล้วมันไม่ได้หลุมดำทุกคน เฉพาะสร้างนะครับ 85 80% ได้นะ แต่ถ้าเป็นหลุมไข่อะ มันจะ 85% ทั้งตกทั้งสร้างเลยนะ อันนี้แค่ก่อสร้าง landmark ถึงจะได้หลุมดำนะ แต่ก็ช่างมันฮะ ตัวฟรี มาดู item ที่ผมใส่ให้น้องกันนะครับ ก็จะเป็นชิ้นที่ 1 นะฮะ เป็น แบตเตอรี่สยองขวัญนะครับ ก็ เมื่อตก landmark ของเรานะครับ 90% ดึงฝ่ายข้ามในแถวมาตกและ 70% กักขังนะครับ และจ่ายค่าผ่านทางอีกครั้งเมื่อถูกปล่อย ออฟจะเป็นเมื่อสร้าง landmark นะครับ คูณเมือง 248 75% นะครับ ชิ้นที่ 2 เป็นหมีแชมเปี้ยนนะฮะ เมื่อฝ่ายข้ามตกพื้นที่ของเรานะครับ เพิ่มค่าผ่านทาง 120% และโอกาส 70% นะครับ เพิ่มค่าซื้อต่อของฝ่ายข้ามคูณ 6 นะครับ ถ้าเอาไปเล่น map arena นะครับ รับรองว่าซื้อต่อไม่ได้แน่ๆฮะพื้นที่แพงมาก ออฟจะเป็น 65% ตัดการ์ดนางฟ้านะครับ หมวกจะเป็นหมวกสงกรานต์นะครับ ก็ 53% คุมเต่านะครับ
Okay.
แล้วก็กันวิก 2 ครั้ง ออฟจะเป็นออกเกาะ 65% นะครับ และชิ้นสุดท้าย เครื่องขยายแรงโน้มถ่วงหรือว่าก้อนคูณ 4 นั่นเองนะครับ 60% คูณ 4 และ โอกาสทอย double 25% นะครับผม ไปดูกันเลย เจอกับลาวีอองโรสแห่งดวงจันทร์ใช่ไหม ใช่หรือไม่ ฮัลโหล ขอดูชื่อหน่อย ลาวีอองโรส แห่งดวงจันทร์ โป๊ะ เป๊ะมาก 10 ครับ สวย อือมาก็สร้างเลย เขามีอะไรบ้างเนี่ย โอ้เขามีโล่อะ ผมว่าผมไม่ได้ใช้ดูดแล้วเนี่ย 2 ได้ 8 เรียบร้อยฮะ เขามี ไม่มีเลย ไม่มีการตายเลย ยกเว้นเจ้า ตัวบินนะ ชนะแบบงงๆฮะ เขาลบไปเท่าไหร่ 160,000 โอ้ เจอตัวโหดอะ สู้ได้ไหมเนี่ย เมื่อผ่านข้าม ตกที่ฉัดหกไป โอเค เขามีไกด์บริจาคนะ ออกละ ไม่ออก สุดจัดเลย โหดเกิน โอเค อยู่ตรงนั้นแหละ ขนาดไม่มีไอเทมยังโหดเลยครับคุณผู้ชม โอ้ย ไว้ตรงนั้นแล้วกันฮะ เบิ้ล10ได้ไหม โอ้ย สวย เมือง 31 โอ้โห 3ได้ไหม สวย จะดูดอะ ไปยังพื้นที่ของเรา หวังว่าเขาจะไม่มีป้องกันนะครับ เรียบร้อย เมื่อกี้ตกเมืองตัวเองได้ 11M เลยนะคุณผู้ชม ยังแพงครับ ตัดการ์ด โอ้เขาสู้อะ ผมน่าจะ เฮ้ยอย่าพึ่งวิกไม่ แล้วฉันทำอะไรได้บ้างเนี่ย หลุม สวย แตก เอาละฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเล่นการ์ดเอสนะครับผมสำหรับ การ์ดฟรีใบนี้นะครับ ก็ถือว่า นำไปเล่นขำๆได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่รับชม กันจนจบนะฮะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม